ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาในวงการความมั่นคง และการป้องกันประเทศอีกครั้ง หลังจากมีรายงานยืนยันอย่างเป็นทางการว่ากองทัพอากาศไทย ได้รับการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon จำนวน 14 ลำ จากราชอาณาจักรนอร์เวย์เพื่อเข้าประจำการเสริมกำลังรบ และทดแทนฝูงบินที่มีอายุการใช้งานมายาวนาน การมาของฝูงบินเหล่านี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถของไทย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องบิน F-16 ที่ไทยได้รับจากนอร์เวย์นั้น เป็นรุ่น MLU หรือ MID Life Upgrade ซึ่งผ่านการปรับปรุงสมรรถนะ และระบบอาวุธ ให้มีความทันสมัยมากขึ้นแม้ว่าเครื่องบินเหล่านี้ จะมีอายุการใช้งานมาหลายสิบปีแต่การปรับปรุงทำให้ยังคงความน่าเกรงขาม ทั้งในด้านความเร็วความคล่องตัวและระบบการรบแบบ Network Centric ที่สามารถทำงานร่วมกับเรดาร์ระบบสื่อสารและเครื่องบินรุ่นอื่น ๆ ได้อย่างไร้รอยต่อ F-16 MLU มีขีดความสามารถในการใช้อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศแบบระยะไกลรวมไปถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นทำให้ไทยมีศักยภาพในการตอบสนองภัยคุกคามทุกรูปแบบอย่างครอบคลุม การตัดสินใจรับมอบ F-16 จากนอร์เวย์ในครั้งนี้ ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์ความต้องการทางยุทธศาสตร์ แต่ยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเนื่องจากราคาที่ไทยได้รับค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับการจัดหาฝูงบินใหม่ทั้งหมด การที่นอร์เวย์ปลดประจำการเครื่องบินเหล่านี้ หลังจากเปลี่ยนไปใช้ F-35 Lightning 2 ทำให้ไทยมีโอกาสในการเสริมกำลังรบอย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องรอการผลิตเครื่องบินใหม่ ที่ใช้เวลานานและมีค่าใช้จ่ายสูง นอกจาก F-16 จำนวน 14 ลำแล้ว รายงานยังเผยว่าไทยจะได้รับเครื่องบินSAAB340 จำนวนหนึ่ง เพื่อทำหน้าที่เป็นเครื่องบินตรวจการทางอากาศและควบคุมการรบหรือ AEWC ซึ่งจะเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมากในการเพิ่มศักยภาพของกองทัพอากาศเครื่องบินSAAB340 AEWC นั้นติดตั้งระบบเรดาร์ EDA ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร สามารถควบคุมการปฏิบัติการของเครื่องบินขับไล่ทั้งฝูง ได้อย่างมีประสิทธิภาพเปรียบเสมือนดวงตาที่ 3 ของกองทัพอากาศที่ทำให้การปฏิบัติการทางอากาศมีความได้เปรียบเหนือคู่ต่อสู้ การมี F-16MLU จำนวน 14 ลำรวมกับSAAB340 AEWC ทำให้โครงสร้างการป้องกันน่านฟ้าของไทยแข็งแกร่งขึ้นอย่างชัดเจน เพราะที่ผ่านมาไทยมีข้อจำกัดในการครอบคลุมพื้นที่ทางอากาศขนาดใหญ่เครื่องบินตรวจการSAAB340 จะช่วยขยายขอบเขต การตรวจจับภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงที และเมื่อประสานกับฝูง F-16 ก็สามารถเข้าตอบโต้ได้อย่างแม่นยำการผสมผสานนี้ทำให้ไทยมีศักยภาพในการป้องกันประเทศทัดเทียมกับหลายชาติ ในภูมิภาค สำหรับมุมมองทางยุทธศาสตร์การเสริมกำลังครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าไทยยังคงให้ความสำคัญกับการรักษาสมดุลกำลังทางทหาร โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ภูมิรัฐศาสตร์โลกเต็มไปด้วยความตึงเครียดการมีฝูงบินที่ทันสมัย และพร้อมรบทำให้ไทยสามารถปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติ ทั้งทางทะเลอากาศและบนบกได้อย่างมั่นใจอีก ทั้งยังสามารถเข้าร่วม ปฏิบัติการร่วมกับมิตรประเทศในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แม้ว่า F-16 ที่ได้รับจะไม่ใช่เครื่องบินใหม่เอี่ยมแต่ด้วยความสามารถของรุ่น MLU รวมถึงการบำรุงรักษาที่ได้มาตรฐานจะทำให้สามารถใช้งานได้อีกหลายปีการที่กองทัพอากาศไทยมีประสบการณ์ในการใช้งาน F-16 มายาวนานกว่า 3 ทศวรรษก็เป็นข้อได้เปรียบเพราะนักบิน ช่างเทคนิค และระบบสนับสนุนทั้งหมดมีความคุ้นเคยอยู่แล้ว ทำให้สามารถบรรจุเข้าประจำการได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวมากนัก สิ่งที่น่าจับตามองคือการฝึกซ้อมร่วมและการวางยุทธวิธีใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเมื่อ F-16MLU ทั้ง 14 ลำเข้าประจำการเต็มรูปแบบคาดว่ากองทัพอากาศไทยจะนำไปผนวกเข้ากับโครงการฝึกผสมระหว่างประเทศเช่นการฝึกCobraGoldหรือการซ้อมรบทางอากาศกับกองทัพอากาศประเทศพันธมิตรซึ่งจะเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์และทดสอบศักยภาพของยุทโธปกรณ์ใหม่ที่เพิ่งได้รับมา ในด้านการเมืองและการทูตความร่วมมือครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างไทยกับนอร์เวย์ซึ่งเป็นพันธมิตรที่ให้ความสำคัญต่อเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การที่นอร์เวย์เลือกส่งต่อเครื่องบินที่มีศักยภาพสูงให้แก่ไทยถือเป็นการแสดงความไว้วางใจและมิตรภาพที่ยั่งยืน ท้ายที่สุดการเสริมเขี้ยวเล็บด้วย F-16MLU จำนวน 14 ลำและ SAAB340 ไม่ได้หมายถึงเพียงการเพิ่มจำนวนเครื่องบินเท่านั้นแต่ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนชาวไทยว่าประเทศชาติสามารถป้องกันตนเองจากภัยคุกคามในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังทำให้กองทัพอากาศไทย ก้าวเข้าสู่มาตรฐานใหม่ที่สอดคล้องกับการพัฒนาทางการทหารในศตวรรษที่ 21 และพร้อมเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายที่จะมาถึง